สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาบุกครัวนะครับผม
มันจะแห้งไหมลุงจิม
หืม
มันจะแห้งไหม
ไม่แห้ง
ไม่แห้งหรอก
เมษาอีกนาน
น้ำมันซึมบ่
อีกนาน อันนี้สุกยังไงเนี่ยกุ้งนี่
สุกแล้วค่ะ
สุกแล้ว
โอ้
ใส่น้ำปลาแซ่บ
โอ้
ว่าลุงจิมชิมแล้วนะครับผม
อืม
โอ้
อันนี้
ถืออันนี้มันมันก็เลยบ่งามมันก็เลยเป็น
แท้เลยนี่ กินแล้วขั้นตา
เอามาไหมเอามาไหม
อืม
<coughs> มีมันแวง
ทำให้ อันอันบ่แวงคมก็หาย
จ่าเอ็มอย่าลืมหมูถุงนึงนะ หมูอะถุงนึงอย่าลืมนะ
ครับครับ เดี๋ยวบอกนุ อย่าลืมจำช่วยกัน
เออ
อยู่ไหนในตู้นี่เหรอ
ตรงนี้เขาให้มาสอง
<laughs> ดูแช่ครับ ถังแข็ง
ถุงมาเอาไปให้ภาษาบ้านภาษา
อืม
ทำให้หลานกิน
อืม
มาที่บ้านหมักเนื้อบ่
แต่อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้หมูเก่า
อืม
หมูใหม่มาแล้วก็เอาหมูเก่ามาลง
อยู่ในถุงอยู่ในถุง
วันนั้นใช่ไหม
อืม
ทำมันเก่าให้หมด
ใช่
เอาคลุกเกลือไว้หน่อยหนึ่งนะให้ให้บ้าน
อืม
ถ้าคลุกเกลือไว้มันมันจะอยู่ได้นานมันจะไม่มีกลิ่น วันนี้ผักเยอะมากเลยพากันกินผักให้มันหมดหมดเนาะ
ผัก
ใช่นี่
อ๋อ
เอาผักคุยส้มตำให้มันหมดหมด
ผักสดนะครับผม
กรอบมากเลยหวานมากเมื่อคืนกินกับแจ่วปลากระป๋องหมดไปจานเบ้อเร่อเลย
อืม กินตอนกี่โมง ตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง
แล้วตอนที่เออ
<laughs> เวลาปกติ
สาวมนกับไอ้ชายไปไปไปตรงนั้นน่ะตอนกี่ทุ่มกี่
วันนั้นนอนดูบอล
เสาไฟข้างหน้า
เสาไฟเนี่ยเหรอ
เออ
ก็ประมาณเกือบสี่ทุ่มมั้ง
อ๋อ
นอนดูบอลกับตีสองคลิปพี่มนต์เด้ง
เห็นไหม
ยังไม่นอนนะ
ยังไม่นอน
<laughs> ถุงทองจอมซ่ามา
ยังกินอยู่ <laughs> ยังกินอยู่ยังทำกินอยู่
อ๋อ เนี่ยเวลาปกตินะครับผม
นอนวันละสามชั่วโมง
ครับผม
นอนตีสี่ตีห้าตื่นแปดโมง
โอ้ นี่ผัก ผักสดๆนะครับ เก็บจากสวน
กินกับน้ำพริกปลากระป๋องแซ่บแซ่บ
น้ำพริกปลากระป๋อง
อืม
อืม
เอาปลากระป๋อง ไหนจ่าเอ็มหิวข้าวฉุกเฉินทำเลย ปลา
ใส่อะไรบ้างพี่
ปลากระป๋องใส่พริกป่นน้ำปลา
อืม
อ่าถ้าชอบมะนาวก็เอาใส่หน่อยนึงใช่แต่ถ้าถ้าถ้าเราไม่ชอบรสเปรี้ยวนะเรารสธรรมชาติแล้วก็ใส่แค่พริกป่นกับน้ำปลาสองอย่างแล้วก็หอม
เหมือนเรายำเนี่ยบ่
หอมซอย
หอมอ่า
เออ หอมซอยก็มีหลายอย่างผักชีใบเลื่อยผักชีหอมป้อม
อืมครับ สูตรเด็ดนะครับลองไปทำกันดูนะครับผม
ต้นหอม
จากพี่มนต์
ซอยเข้าไปโอ้โหเลิศรสแบบถ้าไปกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปลองดูไปลองดู
ไปกินในป่าในเขานี่อะไรก็สู้ปลากระป๋องไม่ได้อ่ะ นั่นแหละ
อืม
พกติดตัวไปกับพริกป่นแค่นั้นอ่ะ
ครับผม
เออผักเราหาเก็บกินที่ไหนก็ได้เนี่ย
ทำทำ ทำง่ายด้วยเนาะ
เออ ผักถาดนึงนี่กินกับแจ่วปลากระป๋องถ้วยหนึ่งป้าวิเศษแท้
สุดยอดนะครับผม
อาชัยกินหมดชามเลยเมื่อคืนแจ่วปลากระป๋อง
อืม
แล้วก็ผักน้องเมย์เก็บให้นะนะเป็นถาดเมื่อคืน
ครับ
เราเอาเราเอา
ผักจากสวน เมเดนะครับ ปลูกโดยป้าดา
ยำมาได้กับกรอบๆหวานๆเนี่ย ยังกินแห้งแสบนะ มะกอลูกหนึ่งทำไมมันได้เยอะจังฮะ
อืม เต็มถาดเลยอ่ะ
อ่าแต่ถ้าให้แม่ดาสับลูกหนึ่งก็จะได้อยู่ครึ่งเดียว แม่ดาทิ้งแกน
แม่นแล้ว
อันนี้เก็บหมดนะครับ เหลือไม่เหลือเลย เหลือนิดเดียว
พริกนี่ตักออกให้หนูนะ
เดี๋ยวจะดูนะ มาดูพี่มนต์ตำส้มตำนะครับผม
พริกแห้งค่ะนี้
จะยั่วแค่ไหน
ไอ้ทุบตะไคร้ไว้จะต้มอะไรเนี่ย
ไม่รู้ไม่ด่า ไม่ด่า ทุบตะไคร้ไว้เหรอ
ว่าจะคั่วหมูไง ว่าจะคั่วหมูใส่ผักมื้อเที่ยงแต่ว่าลืมกินแล้วก็เลยไม่ได้ทำเลย
อืม
ใส่ลูกมะเขือเทศเอาออกไปแล้วบอก
มะเขือเทศจ้ะ
เอาออกไปแล้วบอกมะเขือเทศ
ยังเห็นแต่มะนาว
ไม่ด่าที่มาเห็นอยู่
เอ้าเห็นอยู่ด้วยล่ะเก็บไว้อยู่นี่อยู่ล่ะกระสอบน้ำแข็งครับบ่
จุกไปทำอะไรกัน
ใช้แอปเปิ้ลเลย
ไม่ใช่แอปเปิ้ลจ้ะ
เออ
เขือเทศงามๆตกใจหลาย
ลุงกินข้าวกับอะไรเหรอ กินตรงไหน
ลุงกินก๋วยเตี๋ยว
เหรอ
เราไม่ยกไปไง
เห็นพริกแห้งกับกระเทียมหนูไหมเมื่อวาน
นั่นไงไง
อยู่ตรงนี้เหรอ โอ้ขอโทษจ้ะ เราเราจะเอาเผ็ดพอดีเนาะ
แบบเมื่อวานอร่อยไม่เผ็ดมาก
อืมเผ็ดเผ็ดพอดี เผ็ดพอดีของข่อยเด้ ถ้าถ้าเผ็ดพอดีของคนอื่นมัน มันอาจจะไม่ใช่นะเผ็ดพอดีของข่อย
นี่ครับก็อัปเดตนะครับ อัปเดตล่าสุดในครัวนะครับ กับพี่มนต์ป้าท้ายบ้านแล้วก็แม่ดานะครับผม โอ้ฝนจะตกด้วยครับมืดแล้วกัน ดูว่าบรรยากาศ ช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายอัปเดตช่วงบ่ายนะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ เป็นคลิปในครัวนะครับ มายั่วๆเก็บบรรยากาศมาฝาก พี่พี่ เอฟ ซี นะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ